แล้วก็ทำไมถึง ปิดเวทีที่นี่วันนี้มาแบ่งปันมีไหมครับมีไหมครับเชิญครับเชิญข้างบนเลยครับคนใหม่นะครับเชิญครับ อันนี้พี่มาจากสระบุรีใช่ไหม ที่ไหนครับที่ลำลูกกาเชิญครับแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงความประทับใจว่าสองวันคืนพี่ฟ้ามาแล้วได้อะไรบ้างนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชาภาคุณโขนะคะอ่าผู้แนะนำก็คืออัพจองนะคะ
ครับพี่ใกล้ๆไมค์นิดนึงครับไม่ต้องกลัวมันไมค์
ค่ะ อ่า วันนี้ ที่เข้าค่ายมาได้ เนื่องจากตัวเองเกิดปัญหาสุขภาพนะคะ
ครับ
ก็เลยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแฮปปี้
อืม
เมื่อใช้แล้วมีความประทับใจแล้วยิ่งมาเข้าค่าย ก็ทำให้ประทับใจหนึ่งมาที่นี่ได้เพื่อนได้ความรู้ ได้มาอยู่ในบริษัทดีๆ แล้วก็มีผู้นำที่ดี ก็เลยตัดสินใจปิด วี ไอ พี ค่ะ
ปรบมือเลยครับนี่ปิดกี่วีครับเดี๋ยวจะเพิ่งไปปิดกี่วี
วีเดียวค่ะวีเดียวใช่ค่ะ
ไวเดียวใช่ไหมบีอะไรฮะสั่งจองหรือว่าบีกี่พันคะแนนหรืออะไรไง
อ่าสั่งจองค่ะ
สั่งจองกาแฟใช่ไหมอ๋อสุดยอดแล้วงวดหน้าพี่ตั้งใจจะพามาสักกี่สิบคน
ใช่ค่ะ เอ่อตั้งใจว่าจะพามาอย่างน้อยสองคนค่ะ
ปรบมือเลยครับขอบคุณมากครับพี่นี่เขาเรียกว่า สโลแกนหนึ่งแตกสองอย่ามาคนเดียวนะครับวันนี้เรามาคนเดียวได้